สวัสดีค่ะ สวนลำไยเงินล้านนะคะ สวนตุ๊กเองค่ะ วันนี้เราจะไปดูการราดสารทางใบกันนะคะ เป็นการรอบที่สองค่ะ แปลงนี้นะคะ ตุ๊กจะราดเดือนมิถุนายนนะคะ ใบก็จะสีประมาณนี้ค่ะ เขียว เขียว อันนี้แดดจ้านิดนึง อันนี้ค่ะ แปลงที่ราดนะคะ ต้นนี้ก็จะอยู่อายุประมาณ สิบถึงสิบห้า ปีนะคะ เห็นไหมคะว่า เอ่อ นี่ก็จะฉีดสองสายนะคะ จะแบบเป็นละอองฟุ้งไปทั่วเลยค่ะ คือเราอะถ้าฉีดทางใบก็คือว่าจะฉีดจนเปียกเห็นไหมคะ จะออกแบบมาเป็นฝนเลยค่ะ ฉีดให้มันฟุ้งอย่างนี้เลยนะคะ ฉีดให้มันเปียกแบบเป็นหยดน้ำเลยค่ะ สูตรของตุ๊กนะคะ ก็จากคลิปที่แล้วก็คือเราฉีดทางดินไปใช่ไหมคะ หนึ่งรอบ เราก็จะเว้นประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ แล้วเราก็จะฉีดทางใบรอบที่หนึ่ง แล้วก็ฉีดทางใบรอบที่สองค่ะ ก็คือการตุ๊กจะฉีดสองรอบ เอ่อ ฉีดใบสองรอบนะคะ ก็คือรอบแรกเนี่ยก็คือจะฉีดจนเปียกแบบฝนตกแบบฝนตกลงมาจากใบเลยอะค่ะ นะคะแต่ว่าใช้ปริมาณสารน้อยนะคะ ใช้ปริมาณสารแค่แบบ สองขีดเองค่ะ สองขีดต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะคะ ส่วนผสมที่จะเติมเข้าไปก็จะแล้วแต่ส่วนค่ะ ตุ๊กไม่สามารถระบุได้นะคะ ก็จะแล้วแต่สูตรของใครของมันเนาะ แต่อัตราส่วนสารสามารถบอกได้ค่ะ ก็คือสารโพแทสเซียมนะคะ โพแทสเซียม สองขีดนะคะ ต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรในการราดสารทางใบค่ะ ซึ่งจะใช้น้อยมากต่างจากสูตร พอเราใช้กระตุ้น เอ่อ ทางรากแล้วใช่ไหมคะ อ้อ ตุ๊กลืมพูดถึงว่าการใช้สารทางรากเนี่ยก็เหมือนการแกล้งพืชนั่นเองนะคะ การแกล้งพืช เอ่อ เนื่องจากว่าเราอะจะฉีดพ่นเหมือนทางดินเนี่ย เหมือนการทำลายรากฝอย การทำให้พืชอะเหมือนจะขาดอากาศหายใจหรือว่าการหาอาหารไม่ได้นะคะ รากจะแบบว่าโดนทำลาย แต่ทีเนี้ยพอรากโดนทำลายมันก็จะเหมือนแบบโอ๊ยฉันจะตายแล้วอะไรเงี้ย เขาก็จะแบบว่าเร่งการทำงานของ เอ่อ เร่งการทำงานของพืชนะคะ ให้แบบว่าเขาออกลูกออกดอกมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ พอ พอทีเนี้ยพอหลังจากเราแกล้งพืชเสร็จอะ เหมือนแบบเขาจะตายแล้วอะ เราก็แบบว่าให้น้ำ เออ ให้น้ำเยอะๆเลย อาบน้ำแบบจนเปียกเลย จนแบบน้ำไหลเลย เพื่อที่จะแบบ เออ เนี่ย เธอต้องรีบฟื้นนะอะไรเงี้ย เธอต้องรีบฟื้นนะ เธอต้องแบบว่า เออ ให้ ให้ดอกให้ผลเร็วๆนะ ไม่งั้นเธอจะตายนะอะไรเงี้ย เราก็จะแบบ เออ พอราดสารทางใบ ทางดินไปอะ เราก็จะอาบน้ำเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ ทางใบก็เหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันห่างกัน สองถึงสาม วันเนาะ เราก็จะให้น้ำเหมือนกัน เพราะฉะนั้นน่ะ ลำไยเป็นพืชที่ขาดน้ำไม่ได้เลย เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ครึ้มๆหน่อย ก็คือวันนี้พอหลังจากฉีดเสร็จนะคะ ตอน อ่า วันพุธ เอ่อ วันนี้ก็คือวัน วันที่เจ็ดเนาะ แล้วก็วัน วันที่แปด ก็คือฝนตกหนักเลย ก็เลยกะว่า ว่าเออโอเค ไม่ต้องให้น้ำเอง แต่ก็แบบว่ามีทั้งผลได้ผลเสียค่ะ คือแบบว่าอาจจะแบบว่าทำให้ผลการผลิตหรือแบบว่าการกระตุ้นทางสารทางที่เราทำไปอ่ะอาจจะแบบมีผลผิดเพี้ยนไปบ้างเงี้ย แต่สภาพอากาศธรรมชาติเราไม่สามารถควบคุมได้จริงๆค่ะ แล้วเหตุผลทำไมเราเออเราต้องราดวันที่แบบว่าเออฝนตกหรืออะไรอย่างงี้ด้วย เพราะว่า หนึ่ง เพราะว่า เอ่อ สภาพใบของเราอ่ะมันพร้อมมากๆแล้ว ถ้าเราจะรอช่วงแล้งเลยหรือรอแบบช่วงวันนู้นวันนี้อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ทันใบ ก็คือกลายเป็นว่าเขาก็จะออกยอดใหม่ขึ้นมา เราก็ต้องแบบเออเลื่อนการฉีดไปอีกหรืออะไรเงี้ย มันก็จะแบบว่า ทำให้ อ่า หนึ่ง ก็คือเพิ่มต้นทุนในการต้องดูแลจัดการใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ เอ่อ เราต้องการให้ผลผลิตอะออกณช่วงเวลานั้นๆ ในช่วงเวลาที่ราคาดีที่สุด ซึ่ง เอ่อ อันเนี้ยคือว่าเราสามารถกำหนดได้แน่นอน ถ้าแบบ เออ ปล่อยช่วงให้มันเลยผ่านไปเพื่อที่จะเหมาะกับช่วงอากาศ ซึ่งมันก็ อืม หนึ่งก็คือมัน มัน ไม่ได้ประโยชน์เท่าที่ควรนะคะ การเสียประโยชน์ในเรื่องของรายได้ แล้วปัจจัยเรื่องค่าใช้จ่ายในการดูแลจัดการเพิ่ม มันก็ไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นในเมื่อใบอ่ะ เอ่อ สภาพลำต้น สภาพใบลำไยเราอ่ะมี เอ่อ เหมาะสมแล้ว เราก็ราดได้เลย แล้วเราจะทำยังไงให้ช่วงใบอ่ะมันได้จังหวะเหมาะสมกับ เอ่อ ช่วงเวลาที่เราต้องการทำให้ผลผลิตเก็บเกี่ยว ก็คือว่าเราก็ต้องดูแลเรื่องแต่งกิ่งให้ปุ๋ยในช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็มียาที่แบบควบคุมใบอ่อน กำหนดใบแก่เงี้ย เราก็ต้องฉีด ฉีดในช่วงที่แบบเออ ใกล้ ใกล้เราจะทำแล้วนะอะไรเงี้ย เนี่ยค่ะ โอ้ย อันนี้ต้นใหญ่นะคะ ต้น สามสิบ ปีอะ ก็ฉีด ช่วงเช้าเราฉีดตั้งแต่หกโมงเช้า เพราะว่าฉีดทางใบเนี่ยรู้สึกว่าถ้า ถ้าเราอ่ะฉีดปกติอะแค่ประมาณ เอ่อ สามสี่ ถังต่อ ต่อสวนเนี่ย แต่ถ้าฉีดสารเนี่ยเราก็จะกลายเป็นแบบเออ สิบ เจ็ดถัง แปดถัง สิบถังขึ้นไป คือแบบว่าเออเป็นเท่าสองเท่าเลย เพราะฉะนั้นเราต้องเร่งฉีดตั้งแต่เช้านะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาคุยกันเรื่องของ อ่า ยอดนะคะ หลังจากที่ราดสารไปแล้ว ถ้าออกดอกออกผลเนี่ย เราจะจัดการยังไงหลังจากที่ออก ยอดนะคะ หรือการ หรือชาวสวนลำไยเรียกว่าการเปิดตาดอก ดึงตาดอกนะคะ เพื่อที่จะให้แบบว่า เออ ยอดที่ออกมาเนี่ยเป็นลูกเป็นผลนะคะ ไม่กลายเป็นใบไปนะคะ เดี๋ยวรบกวนกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวตุ๊กพาไปดูสวนในคลิปหน้านะคะ เพจฝากติดตามเพจของลำไยเงินล้านสวนตุ๊กด้วยนะคะ จะพยายามนะคะ สวัสดีค่ะ